ตู้ควบคุมปั๊มน้ำระยะไกลนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบใส่ซิมนะครับ ควบคุมผ่านมือถือนะครับ เปิด เปิดปิดได้นะครับ ก็คือเอา Wi-Fi มาเชื่อมต่อกับโมเด็มตัวนี้นะครับ ที่เป็นซิมมือถือ รุ่นนี้สามารถตั้งเวลาได้นะครับ ตั้งเวลาเป็น schedule เช่นว่าเปิดนะฮะ นี่ผมสามารถตั้งเวลาได้ add schedule เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ เปิด สมมติว่าเราจะเปิดปั๊มน้ำนะฮะ เวลา สิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็ผมตั้งไว้ที่ เจ็ดโมงทำงาน สิบเอ็ด ตอน สิบโมงสิบห้านาทีหยุดทำงาน แล้วมาทำงานอีกทีตอน สิบเอ็ดโมง อย่างนี้นะครับ ทำนี้ได้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้จากคู่มือได้นะครับ ก็ควบคุมที่ไหนก็ได้ครับ ระยะไกล หน้าตู้จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบ auto manual นะครับ แล้วก็ off แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะ อ่านี่ overload นะครับ ถ้า overload ก็จะตัดการทำงานทันทีเหมือนกัน Start Stop นี่ใช้เมื่อใช้แบบ manual นะครับ วิธีใช้ไม่ยากนะครับ ก็คือเอาไฟเข้า แอล เอ็น ไฟบ้านนะครับ แล้วออกเนี่ยไปเข้าปั๊มน้ำนะครับ แอล เอ็น เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะมีระบบป้องกันมอเตอร์ไหม้ด้วยนะครับ แล้วก็ควบคุมระยะไกลผ่านมือถือนะครับ แบบรุ่นนี้เป็นรุ่นแบบใช้ซิมนะฮะ ซิมมือถือ สอนวิธีการติดตั้งซิมโทรศัพท์นะครับ เป็นอันนี้เป็นโมเด็มนะฮะ โมเด็ม Wi-Fi บางคนก็เรียกว่าเราเตอร์นะครับ เราต้องใส่ซิมนะฮะ ซิมที่มีอินเทอร์เน็ต เป็นแบบไมโครนะฮะ วิธีใส่ก็ดูตามรูปได้เลยครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่วนฝาเปิดปิดนี่ใช้วิธีเลื่อนนะครับ ส่วน username password นี่ดูตามนี้ได้เลยนะครับ สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบ มันจะขึ้นไฟสีแดงนะครับ ก็กำลังจะ ติดตั้งนะครับ เมื่อไฟสีฟ้าถึงจะใช้งานได้นะครับ เอ่อ S S S I D ตัวนี้จะเป็น สี่จี นะครับ จะสแกนรอเลยนะ อ่านี่นะครับ เอ่อ Wi-Fi S S I D นะครับเขาคือ สี่ จี ยู เอฟ ไอ นะครับ หนึ่งสามห้าหก นะครับ Connect ได้เลย แค่นี้ก็สามารถสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ และสามารถเอาแต่ในที่นี้เราเอามาเชื่อมต่อกับ Smart Wi-Fi นะครับ Username Password เดี๋ยวผมส่งไปให้ที่หลังนะครับ วิธี Reset Smart Wi-Fi นะครับ ให้กดปุ่มสีดำนี้นะครับ ให้ไฟกระพริบแบบ ที ที นะฮะ จะขึ้นไฟกระพริบสีฟ้าๆ ขึ้นแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมาโหลดแอปนะครับ แอปตัวนี้ชื่อ Smart Life นะฮะหรือว่า Tuya นะฮะแต่ผมถนัดใช้ Smart Life นะครับ พอพอโหลดมาแล้วก็กดบวกได้เลยครับ บวกก็เป็น Add Device นะฮะ Add Device ก็จะขึ้นอุปกรณ์แล้วนะครับ แล้วก็กดอุปกรณ์ได้เลย ตัวนี้รองรับ สองจุดสี่ นะฮะ อันดับแรกต้องเชื่อมต่อกับโมเด็มก่อนนะครับ ก็คือต้อง สแกนหา Wi-Fi โมเด็มก่อนนะครับ ชื่อ สี่จี นะครับ ยู เอฟ ไอ นะฮะ หนึ่งสามห้าหก นะครับ เพื่อให้มันรู้จักกันก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ เจอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อโมเด็มกับ Wi-Fi นะโมเด็มโมเด็มมือถือผ่าน Wi-Fi อ่าได้แล้วครับ สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ที่นี่ผมใช้ test หนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มาทดสอบได้เลยครับ แค่นี้ครับไม่ยากครับ ใช้เวลาไม่นาน พอพอเขาเชื่อมต่อโมเด็ม โมเด็มอ่าแบบเสียบซิมกับ Wi-Fi เรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวผมจะมา test test ใช้ Wi-Fi บ้านนะฮะ ก็คือใช้ Wi-Fi จากที่อื่นนะครับ แล้วก็ลองมารีโมทปั๊มน้ำตัวนี้ดูนะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ทุกที่นะครับ ที่มีเครือข่ายเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้จะสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ มาที่ Schedule นะครับ แล้วก็มา Add Schedule เราสามารถ add เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ สมมุติเราจะเปิด เปิดปั๊มน้ำเนี่ยทุกวันนะฮะ เวลา ตอน แปดโมงเช้าแล้วกันนะฮะ เจ็ดโมงเช้า save นะฮะ นี่ก็คือสั่ง on นะฮะ แล้วก็ add เข้าไป และ add เพิ่มนะฮะ ก็ เปิดทุกวัน อันนี้เปิดนะฮะ ไม่เปิดก็ปิด อ่า ตัวนี้ก็ปิดบ้างนะครับ พอเปิดตอนแปดโมงเช้าเนี่ยนะฮะ แปดโมงเช้ามาปิดตอนแปดโมงสิบห้านาที สมมุติเราเปิดสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็ save นี่นะฮะ ก็จะเป็น schedule แบบนี้นะฮะ ตารางการ ทำงานโดยตั้งเวลาแบบละเอียดเหมือนกันนะครับ ก็คือเริ่ม เริ่มเปิดเจ็ดโมงเช้า เปิดปิดอีกทีคือ ปิดอีกทีคือแปดโมงสิบห้าอ๋อขอโทษนะครับ ต้องเป็นต้องเป็น off นะฮะ confirm ครับปิด อ่า อ่า อ๋อ นี่ ผมก็จะตั้งเป็นเจ็ดโมงเช้านะครับ เปิดมาปิดตอนอีกทีคือสิบโมง อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ สามารถตั้งได้ เป็นสิบ สิบบรรทัดเลยนะครับ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับ ส่วนอื่นๆก็เป็นการ Account นะครับ ตัวนี้เป็น เป็นสามารถลูกค้าเอาไปใช้ใช้ได้นะครับ ไปปรับใช้ได้ มันสามารถใช้กับ Google Google Assistant ได้นะครับ รุ่นนี้